สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกช่องทางครับ ทัศนะคู่มวยวันนี้ครับวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดที่วิกอตกจิตเมืองนนท์ถ่ายทอดสดทาง เจ เอ็น เค สิบแปด นะครับเริ่มเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีคู่เอกน่าสนใจมากครับ กระดูกเหล็กออัจฉริยะหรือว่ากอของเกียวเจอกับสิงห์เพชรเด็ดสิงห์ใต้คู่นี้นะครับต้องบอกว่าปาดหัวตัวเท่าเปรียบเทียบรูปร่างเนื้อตัวนะครับดูว่ากระดูกเหล็กเนี่ยเนื้อตัวร่างกายดูเหลื่อมๆนะครับผมเองส่วนตัวเนี่ยชอบทั้งสองคนนะครับแต่ว่าไปอินกับสไตล์การชกความหนักนะครับความดุดันของทางกระดูกเหล็กเสียมากกว่าวันนี้ก็เลยมองว่าเบียดไปแล้วทีต่อทีความหนักนะครับความหนักของกระดูกเหล็กน่าจะนะเป็นทีเด็ดทำให้เขาคว้าชัยได้นะครับคู่เอกศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดวันนี้เนี่ยส่วนตัวนะครับชอบไปที่กระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับส่วนคู่รองเก้ากะรัตจัดไปครับอย่าสวนนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งชั่วโมงนี้หยุดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับแมนยูนะตามแมนยูหน่อยแล้วกันนะเอาใจเชียร์แมนยูวันนี้เชื่อว่าน่าจะคว้าชัยได้และนี่เป็นทั้งหมดของทีเด็ดศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ ชอบก็ตามไม่ชอบอย่าสวนนั่งดูเฉยๆเตือนแล้วนะครับ